หก ทีมยอดนิยมสำหรับคนที่อวยท่าน raiden นะครับ สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าไม่มีใครฮอตไปกว่านางแล้วนะ ท่านโชกุน raiden นะครับ ใน Abyss นี่แทบทุกคนใช้กันหมดนะครับ อ่าเรามาดูเลยว่า หก ทีมมีอะไรบ้างนะครับ ทีมแรกเลยทีม nationalraiden นะครับ หรือทีมชาติท่าน raiden นั่นเอง ทีมนี้เป็นที่นิยมที่สุดแล้วนะครับในตอนนี้ เพราะว่าใช้เพียงสี่ดาวเกือบทั้งทีมเลยเนาะ แล้วมันก็ผสมมากับทีมชาติเก่าเนาะ อ่า หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีชั้น raiden มีแล้วอีก สาม ตัวเนี่ยก็เป็นตัวที่ sub damage กันได้ดีมากๆนะครับ โดยมี damage เด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเซี่ยงหลิงนั่นเองนะครับ แล้วก็ซิงชิวเป็นตัวแปะสถานะน้ำที่ดีมากนะครับ เบนเน็ตก็ buff attack ทั้งทีมได้ดีนะครับ ทีมต่อมาเลยทีมที่ สอง เกิดจากการที่เอาซิงชิวออก เพราะว่าบางคนเนี่ยต้องการเอาซิงชิวเนี่ยไปใส่อีกทีมหนึ่งนะครับ ซิงชิวเนี่ยเป็นตัว sub ดี พี เอส ที่แย่งกันใช้เยอะมากๆนะครับ บางคนคือ Abyss มันต้องลง สอง ทีมเนาะ ซิงชิวอาจจะต้องไปคู่กับ ดี พี เอส ไฟในอีกทีมหนึ่งนะครับ พอเราซิงชิวออกเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ตัวลมไปแทนนะครับ ถ้านิยมสุดก็คือใส่คาซูฮะไปแทนเนาะ ช่วยลดการต้านทานธาตุได้แล้วก็รวบมอนได้นะครับ ส่วนทีมที่สามนะครับ ทีมที่สามเนี่ยเกิดจากการเอาเซี่ยงหลิงออกนะครับ แล้วก็ใส่ซาระเข้าไปแทนเนาะ ซาระเนี่ยผมแนะนำว่าควรมี ซี สอง ขึ้นไปนะครับ ถ้าจะเอามาเล่นเนาะ ไม่งั้นมันจะติดขัดใน combo มันจะค่อนข้างลำบากนะครับ แล้วก็ทีมนี้จะแตกต่างกับ สอง ทีมแรกเนาะสองทีมแรกเนี่ย raiden เนี่ยไม่ได้เอ่อ full damage นะครับ หมายถึงว่าไม่ได้เป็นตัว damage หลักตัวเดียว แต่ว่ามีเซี่ยงหลิงนะครับที่คอยมี damage เสริมด้วย แต่ทีมเนี้ยจะเน้นอวย damage ของ ulti raiden ล้วนๆเลยนะครับ จะเห็นว่าอีก สาม ตัวเนี่ยเป็นตัวที่ buff attack buff พลังโจมตีให้กับท่าน raiden หมดเลยนะครับทำให้เรียกได้ว่าทีมนี้เป็น raiden full damage นั่นเองครับ ต่อมาอีก สาม ทีมที่เหลือนะครับ จะเป็นทีมแบบ Double ดี พี เอส นะครับ ก็คือจะเอาท่าน raiden เนี่ยเข้าไปแทนตัว sub ดี พี เอส ในทีมที่ ดี พี เอส เนี่ยเดิมเนี่ยมี ulti ลักษณะเป็น Burst Damage ได้นะครับ แล้วก็ตัวเอ่อ ดี พี เอส เก่าเนี่ยสามารถตีธรรมดาได้ด้วยในกรณีที่ท่าน raiden เนี่ย cooldown ulti ยังติดอยู่นะครับ เช่นนะครับ ทีมที่ สี่ เนาะก็คือ raiden ฮูเต๋านะครับ ซึ่ง raiden ฮูเต๋าเนี่ยอีก สอง ตัวเนี่ยก็จะเป็นเซตที่เป็นเซตฮูเต๋าเก่านะครับ ที่นิยมสุดก็คือเอ่อ raiden ฮูเต๋าซิงชิวแล้วก็จงหลีนั่นเองนะครับทีมต่อมาทีมต่อมาก็คือ raiden กับชายนั่นเองนะครับ ซึ่งทีมเดิมของชายเนี่ยมันก็จะเป็นชายสองไฟแล้วก็หนึ่งลม อันนี้ก็เอาตัวลมออกแล้วใส่ raiden เข้าไปแทนนะครับ ทีมที่หกก็คือ raiden กับ eula นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมที่เข้ากันดีเนาะนะครับ ซึ่งที่นิยมที่สุดก็จะเป็น raiden eula โรซาเลียหรือเบนเน็ตนะครับ แล้วตัวสุดท้ายก็เป็นจงหลีนะครับ โอเคนะครับ ก็หมดไปแล้วนะสำหรับ หก ทีมยอดนิยม ข้อมูลเนี่ยผมเอามาจากเว็บ spiralabyss dot org นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ abyss ของเขาเนี่ยค่อนข้างแน่นมากๆเลยนะ แล้วก็อัปเดตเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากดูเพิ่มเติมเนี่ยกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ โอเค จบแล้วครับ ขอบคุณนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับ หรือมีคำแนะนำติชมเพิ่มเติม หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์หรือคลิปแบบไหนเรื่องอะไร แจ้งมาลงมาได้ที่คอมเมนต์ด้านใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ